เดตอีกแล้วพี่น้องเฮามาอัปเดต น้ำผิวดินแม่กำนันเนาะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะอันนี้เฮากะมาจัดมาตกมาแต่งเอาเนาะ ตอนนี้การสิบ่ทันได้ดีได้งามปานใดพี่น้องเฮาแต่ว่าอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะอัปเดตไปเรื่อยๆเห็นบ่ นี่น้ำมาจากไหนเอ่ยเนาะ <laughs> อันนี้นะคะเราก็ตกแต่งไปพื้นฐานเนาะพื้นฐานเดียวก็จะมีเดี๋ยวมีนั่นมีนี่มา มาตบมาแต่ง เฮาก็อยากได้แบบใดเฮาอยาก ให้เขาเป็นแบบใดเฮาก็แต่งเอาละเนาะพี่น้องเฮา แต่งเอา อันนี้ มีไฟเมียวพร้อมเด้อ <laughs> แต่งมาแต่งมาแต่งมาขั้นอยากให้เป็นไฟเมียวเฮาก็หินมาขันแบบนี้ เนาะนี่ค่อยไหลลงแบบนี้เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะค่ะน้ำก็จะได้ค้างรอเลี้ยง นี่ ต้นไม้เฮานี่เขาก็จะได้ชุ่มชื่นเนาะนี่สำหรับ ต้นพุทราแดงเด้นี่ มีหน่วยพร้อมเด้อมีหน่วยพร้อมเด้อพี่น้องเป็นหน่วยแล้วเด้อนั่นนั่นนั่นเห็นอยู่เป็นดอกพร้อมติด อีกแล้วหน่วยหนึ่ง <laughs> ติดหนึ่งลูกนะคะติดหนึ่งลูกอันนี้คืออัปเดตนะคะนี่เห็นบอจักน้อยก็จะมีต้นไม้ดอกไม้ประดับประดา มาให้สวยๆงามๆแต่ตอนนี้ เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะอัปเดตซ้ำนี้ก่อนมีไฟแมวพี่น้องเฮาเอาท่อไปใส่ระบาดนี่ <laughs> เนาะเมื่ออันนี้กับ ท่ออยู่นี่ไปใส่เนาะบาทนี่คือบ่เห็นเนาะบาทนี่ <laughs> อันนี้เนาะค่ะเฮ็ดไฟแมวมานี่สมมุติว่าเป็นคลองใหญ่ๆแล้วกันเนาะค่ะเนาะมีฝายแมวมากั้นน้ำแบบนี้เนาะเพื่อที่จะให้น้ำมันหล่อเลี้ยงเนาะค่ะเนาะนี่เป็นระยะระยะแบบนี้เด้อ เป็นระยะแบบนี้นะคะ ทอหมองนี้หายไปได้เนาะแต่ก็ <laughs> เนาะตอนนั้นมีทอตอนนี้บ่มีทอเลยเด้อค่ะพี่น้องเฮา หายไปใส่ <laughs> เนาะหายไปใส่ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงมีน้ำตกพร้อมเด้อพี่น้องเฮามีน้ำตกพร้อมเห็นบ่เห็นบ่ มาหอดนี้แล้วมันกะ นี่ผักก็มีอยู่ น้อยนึงแล้วได้น้อยนึงแล้วเนาะอันนี้ น้องผักน้ำเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้ยังบ่มีผักเนาะมีน้อยหนึ่ง ผักน้ำผักน้ำและก็มีน้ำตกนะคะนี่คือเบื้องต้นเด้อมีน้ำตกแล้วเด้อพี่น้อง น้ำตกแล้วพี่น้องเฮา <laughs> อันนี้คือน้ำตกนะคะจากเฮาที่เฮ็ดเอาอยากได้น้อยได้ไงเฮาก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องและอีกจักน้อยก็สิอัปเดตมี การประดับตกแต่งเนาะอันนี้คือพื้นฐานเนาะยังบ่ทันได้แต่งเที่ยหน้าตาสิเป็นจังไดเนาะสิตกแต่งออกมาแบบใดเนาะก็คิดหาไอเดียอยู่แม่กำนันก็ได้ <laughs> เนาะ หาไอเดียอยู่พี่น้องเฮาจักสิแต่งไปจังไดพูดทางพ่อกำนันทางพ่อกำนันเราก็เฮ็ดนานศาลาเด้อพี่น้องศาลาศาลากลางน้ำแม่กำนัน อันใดข้านเดาเด้ นั่น สิได้อันใส่แผ่นพื้นเดาเด้ ปูน <laughs> เล่าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเล่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาเราเฮ็ดอันเครื่องมือตกน้ำ <laughs> เครื่องมือตกน้ำก็บ่เป็นหยังเด้อคนอย่าตกน้ำ <laughs> สำหรับพ่อกำนันเนาะค่ะคลิปนี้มาอัปเดตให้เบิ่งค่ะในการเปลี่ยนแปลงเนาะอาจสิบ่ทันได้หลายเนาะค่ะเป็นพื้นฐานเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะเดี๋ยวถ้ามีหยังเกิดขึ้นแบบ ใหม่ๆก็จะอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่โชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ